สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรพุดดิ้งชาไทยเฉาก๊วยนะครับผมทำใส่แก้วแบบนี้นะครับเน้นวิธีทำการทำง่ายๆวันนี้คำนวณต้นทุนให้ด้วยนะครับว่าตกแก้วละเท่าไหร่นะครับก่อนที่จะไปรับชมพี่บิ๊กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับผงชาตามือแล้วก็ผงชาตามังกรบินนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราใส่ผงชาตามังกรบิน4ช้อนโต๊ะก่อนครับผงชาตามือ4ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยน้ำร้อนจัดนะครับ600 มิลลิลิตรครับผม จากนั้นก็คนสักเล็กน้อยครับ นำฝาหม้อมาปิดไว้พักชาเราไว้ประมาณ5นาทีนะครับผม เมื่อครบ5นาทีแล้วเราก็นำน้ำชาของเราไปกรองได้เลยครับ ในการกรองเราจะกรองเอาน้ำชา500 มิลลิลิตรนะครับถ้าเกิดว่าปริมาณยังไม่พอเพื่อนๆก็สามารถเติมน้ำร้อนใส่ถุงกรองได้นะครับแล้วก็บีบเอาน้ำชาเพิ่มได้ครับผม จากนั้นนะครับเราก็ใส่นมข้นจืดลงไป200 มิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมโคหรือว่านมรสจืดนะครับ100 มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยนมข้นหวาน100 มิลลิลิตรครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อนนะครับ ใส่น้ำตาลทรายลงไป4ช้อนโต๊ะนะครับ ผงวุ้น2ช้อนชาครับ ผงวุ้นเพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับผมวันนี้พี่บิ๊กใช้เป็นยี่ห้อของตานกยูงนะครับจากนั้นก็คนส่วนผสมของเราให้เข้ากันดีเลยครับคนให้วุ้นตกลงไปข้างล่างนะครับ พักไว้ก่อนประมาณ10นาทีครับ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็นำมาต้มได้เลยนะครับผม ในการต้มน้ำชาไทยนะครับวันนี้เราจะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำชาไทยของเราลงไปเลยครับ เพื่อนๆต้องหมั่นคนไปเรื่อยนะครับถ้าเกิดว่าไม่คนเดี๋ยวจะทำให้วุ้นติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ได้นะครับผมคนไปเรื่อยจนกว่าวุ้นของเราจะละลายจนกว่าน้ำชาไทยของเราจะเดือดนะครับเมื่อส่วนผสมของเราเดือดแล้วนะครับมั่นใจว่าผงวุ้นละลายดีแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมของเรามาพักไว้ก่อนให้อุ่นตัวนะครับอย่าปล่อยให้เย็นเดี๋ยวจะทำให้วุ้นเซ็ตตัวได้นะครับผม ในช่วงระหว่างรอนะครับเราก็มาหั่นเฉาก๊วยไว้รอเลยนะครับผมวันนี้จะใช้แค่1/4ของก้อนนะครับก้อนหนึ่งของเฉาก๊วยก็1กิโลนะครับผมเฉาก๊วยยี่ห้อของดอนเมืองนะครับซื้อมาจากแมคโครหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆเลยครับ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนเลยครับ ในส่วนของแก้วหรือว่าถ้วยพุดดิ้งนะครับพี่บิ๊กซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ตกแก้วละ 1.90 บาท นะครับผมหรือใครจะหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ก็มีนะครับ จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมของเราลงไปเลยครับประมาณ75 มิลลิลิตรได้เลยนะครับผมหรือแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ใส่ให้ครบทุกแก้วเลยครับ เมื่อครบแล้วนะครับเราก็จะนำพุดดิ้งของเราเข้าแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับเพื่อให้ตัวเนื้อพุดดิ้งเซ็ตตัวดีนะครับ ในช่วงระหว่างรอเราก็จะมาทำน้ำราดชาไทยไว้รอนะครับ ใส่ผงชาตรามือลงไป 2 ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยผงชาตามังกรบิน 2 ช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับ ผงชาตามังกรบินจะทำให้สีชาไทยของเรามีความเข้มขึ้นนะครับผม หลังจากนั้นก็ใส่น้ำร้อนจัด 300 มิลลิลิตรครับ คนให้เข้ากันครับผม จากนั้นก็หาฝาหม้อมาปิดไว้ครับ เราจะพักชาไว้ประมาณ 5 นาที เมื่อครบ 5 นาทีแล้วก็เปิดฝาออกได้เลยครับผม หลังจากนั้นก็คนต่อสักเล็กน้อยครับ นำชาของเรามากรองเอาแต่น้ำชาได้เลยครับ กรองให้ได้ประมาณ 220 มิลลิลิตรก็ได้นะครับผม จากนั้นก็ใส่นมโคหรือว่านมรสจืดลงไป 50 มิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมข้นจืด 60 มิลลิลิตรครับผม นมข้นหวาน 50 มิลลิลิตรครับ น้ำตาลทรายขาว 2 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลย เมื่อพุดดิ้งของเราเซตตัวแล้วนะครับ เราก็นำออกมาจากตู้เย็นได้เลยครับ นี่เลยนะครับ เนื้อพุดดิ้งของเราก็เซตตัวดีแล้วครับ จากนั้นเราก็จะตักเฉาก๊วยลงไปเลยนะครับ เฉาก๊วย 1/4 ของก้อนนะครับ ผมใส่ให้ครบทุกแก้วเลยนะครับ จะใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับผม แต่ว่าข้อเสียของการใส่เฉาก๊วยลงไปนะครับ เวลาผ่านไปคืน2คืนจะทำให้น้ำราดที่เราเทลงไปข้างบนนะครับ มีสีที่คล้ำขึ้น มีสีที่ดำขึ้นนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำราดของเราลงไปเลยครับ ใส่ประมาณ 30-40 มิลลิลิตรนะครับ หรือว่าจะขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลย จะใส่มากใส่น้อยก็ได้นะครับ ใส่ให้ครบทั้ง 10 แก้วเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็นำฝามาปิดให้สนิททุกแก้วเลยครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเก็บรักษาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับ หรือใครจะเก็บไว้ในถังน้ำแข็งก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความเย็นต้องเพียงพอนะครับ ถ้าเกิดว่าความเย็นไม่เพียงพอ คืน2คืนก็บูดได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองคำนวณต้นทุนกันนะครับ ว่าตกแก้วละเท่าไหร่กันนะครับ ต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับ จะตกอยู่ที่ 79 บาทจุด19 สตางค์นะครับผม ถ้าไม่ใส่เฉาก๊วยจะตกอยู่ที่ 70 บาทจุด44 สตางค์นะครับ เราได้พุดดิ้งทั้งหมด 10 แก้ว เพราะฉะนั้นจะตกแก้วละ 7 บาทจุด92 สตางค์นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่เฉาก๊วยจะตกอยู่แก้วละ 7 บาทจุด04 สตางค์นะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทางค่าแรงค่าอื่นๆนะครับ ราคาที่ควรขายอยู่ที่ 15 บาทถึง 25 บาทได้เลยครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับ เน้นเอากำไรน้อยแต่ออกไวๆก็ดีเหมือนกันนะครับผม เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ จะบวกลดเพิ่มตรงไหนก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้พี่บิ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ เวลาที่อัพคลิปลงใหม่ๆก็จะแจ้งเตือนไปยังมือถือของเพื่อนๆเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ